สวัสดีครับ บอสนัตโตะ นักธุรกิจออนไลน์ จะมารีวิว Webminar วันที่ 4 กันยา 2021 ความประทับใจสำหรับ Webminar นี้เป็นหัวข้อของผู้ประกอบการ สิ่งที่โอป้าให้นะครับ เกินราคามูลค่ากว่าที่จ่ายมามากๆมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อของการตลาด โอป้าคุยถึงรากลึกถึงแก่นของการตลาด แตกแขนงของแต่ละสายธุรกิจได้อย่างชัดเจนมากๆ และมีการได้ทำเวิร์กช็อปในคลาสด้วย มากไปกว่านั้นในคลาสวันนี้มีนักธุรกิจออนไลน์จากหลากหลายสาขา เราได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์กันทำให้เราได้มีconnection ได้มีไอเดียใหม่ๆ ในการไปต่อยอดธุรกิจสำหรับใครที่จริงจังในออนไลน์ และยังตัดสินใจอยู่ อยากจะไปแบบรวดเร็ว อยากจะประสบความสำเร็จแบบรวดเร็ว ไม่ต้องคิดแล้วครับ หลักการง่ายๆ ถ้าอยากไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ก็แค่จ่ายเงินขึ้นทางด่วน แค่นั้นจบ